พี่น้องผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ สื่อมวลชนนะครับทุกแขนงที่มาในมื้อนี้นะครับ หลังจากที่หมู่เฮานะครับได้ไปยื่นเรื่องที่ศูนย์อบรมไปเรื่อยๆนะครับจนมา ใกล้เคียงอีกรอบหนึ่งนะครับอยู่ที่ว่าการอำเภอนี่ มันก็พักผ่อนมาเรื่อยๆในที่นะครับโดยความเป็นห่วงของคนก็เลยนะครับได้ พาท่านทนายธเนศถามช่วงนะครับมา ดูแลในท่านสสดรฉลาดคนเป็นห่วงเฮาในวันนี้นะครับผมจะมาพบปะและชี้แจงแนวทางว่าเฮา
ตอน เรื่องที่ของผู้ปกป้องเขาเลยเอาที่แล้วส่งข้อมูลมา เลยโทรหาทนายอำเภอ ที่ใหญ่เหมือนอื่นหรือบ่เนี่ย นัดพี่น้องมาเลยเด้อ นัดมาเด็กนี้ใจดีนะ ใจดีตัวเห็นหน้าหรอเออมาเงิน ทำนักเลงอีกขายเขาเราเขาไปให้เขาซื้อๆปันเด็กปุ๋ยฟรีเว้ย ปันเด็กปุ๋ยปันเด็กน้ำมันฟรีปันเด็กปุ๋ยฟรีเอาเอาไว้หลดผู้ใหญ่อย่างเว้ยคนอยู่บ้านขึ้นทุกแถวนะปล่อยเขาเลย แกแห้งเลยเขาสื่อการเนี่ยมีหัวปลาหัวปลาวัตถุเทศเลยวัตถุดิบของปลาเป็นพื้นของไก่สองตัวตำรวจซื้อเลยตำรวจมาหาเอาไก่เรียกตัวสองตัวนะ ผมก็เจียนะท่านเราต้องเจียสองตัวตัวละสิบบาท โอ้ยบาทที่นี่นะครับมีคนมาหน้า เราอยู่บนดอกแต่มีหน้าพวกเราพวกเกิดทางไม่นอกไปว่าหาเสียเลยเจ้านะเจอมันส่งผลต่อพี่น้อง เห็นบอกเรียกขาดแคลนเลยนะอันนี้ซื้อเขาอีกสองบาทมากมากคนไม่ไปกินเท่าไหร่ไม่อร่อยขึ้นอีกอันนี้ว่าบ่ดำบ่แดงมาบ่ได้ว่าที่แต่ว่า ว่าอันดับแรก นะครับที่มีตัวแทนมาติดต่อเป็นเจ้าไหนอยู่ไกลเจ้าไหนยัง ร้านน้องหอย ต้องสีเจเมงทำได้วันละสามันมันแย่วันสาก็มีสามขา มีพลส เวลาขายเขาอีก ไอ้กระทรวงไม่ได้คุยกันก่อนแล้วกระทรวงมหาไทยคุณต้องกีว่าให้ ไอ้ท่านทักว่า ผู้ว่าขอก็รู้ไม่ได้เพื่อผมไปเจริญเออของร้านนี้มีกำลังอยู่ก็ไม่พอเว้นเขาผู้ขายเขาก็เกรงใจเขาบอกกล้ากู ผมก็ยืนแล้วก็ซื้อของไม่เรื่องแหนมอย่างนี้แย่ปั๊บมาบางคนซื้อไปตลาด เด็กงูต้องหอยเด็กแปดบาทนี่ มันขึ้นเป็นยางบางย่ำไม่ได้ขึ้นตลอดเนาะอันนี้เขาเข้าใจ เขาหยิบจังเขาค่าเขาจะว่าราคาเขาอยู่ไหนอ่ะมันปลูกแต่ต้นละ เอาตัวเบอร์มาเนี่ยต้องเป็นล้านสองล้านสามล้านกันสักทีสี่ล้านปลูกขึ้นหลายคน มุเจ้าว่าเขาเองมุเจ้าว่าเป็นคนผิดเจ้า
สงค่ะ ค่ะ จะเล่าให้ฟังนะคะ ตอนแรกนะคะก็คือเราก็ขายข้าวได้ตามตามปกตินะคะ ก็คือจะมาชะงักอยู่ในช่วงวันที่ สิบแปด เมษาค่ะ ก็ไม่จ่ายมาเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็ ก็บอกว่าแม่เพนกับพ่อวุฒินะคะ
บอก
ค่ะ
ตามมาแล้วค่อยๆแล้วแล้วต่อไปถามว่าไปขายแล้ว จะกี่วัน
อาทิตย์สองอาทิตย์ ก็ไม่ได้ค่ะ ตามยังไงก็ไม่ได้ค่ะ ตามนายหน้าก็ได้มาบ้าง
แล้ว
ละ
แล้วตอนไปขายตอนที่เขาเลิกไม่จ่ายเงินตอนนั้นมีคนไปขายเยอะยัง รู้ว่าเขายังไม่จ่ายเงินก็มีคนไปขายอีก
ค่ะ ไม่ไม่ยังไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเขาทยอยจ่ายเราก็ไม่รู้
เออ
ไอ้ตอน ทีนี้เขาก็นัดเลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาแล้วก็ผัดมาวันนั้นมั่งวันนี้มั่งแล้วก็ไม่ค่อยโอนมา
ไม่เคยบอก ไม่เคยบอก
พอดีมาก็ถึงเขามาเขียนเช็คให้ที่ยิมก็ให้มาคนละห้าแสนก็ให้แม่มาแสนห้า ให้เอกวุฒิมาแสนหนึ่งค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยโอนอีกค่ะ
ห้าเดือนไหนครับ ไอ้มิถุนาครับ
เขามาซื้อสามสิบปีแล้วก็ไม่มีปัญหา
ละสี่ปี
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาจ่ายเงินตรงเวลาไหม
ก็
ได้ได้ทันทีได้ทันทีไหม
สองสามวันคือได้หมดเลยค่ะ
ฮะ
สองสามวันคือเขาจ่ายหมดทุกเจ้า
อ๋อสองสามวันชาวบ้านก็รอได้
ค่ะ
แต่ไปถึงไปนัดนัด นัดไปเอาเงินสดใช่ไหม
ค่ะ ที่ร้านแม่ผลค่ะ
อยู่ไว้ด้วยใจนัดลงวันลงวันนั้นให้
อันนี้มันมันปี
แล้วแล้วแต่คน
แล้วแต่คนค่ะ
อ่าแล้วแต่คนผู้นายไปขาย ชื่ออะไรชื่อหจกศรีเจริญพืชผล
อันนี้
เอามาขายแล้วพี่น้องทั้งหมดนี่ ไปขายแล้ว ก่อนหน้านั้นสามสี่ปีได้เงิน พอมาปีนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนไม่ได้เงินอีกไม่ได้บอกกันหรือยังไง หรืออยู่สาวไปเลย
คนที่มารับซื้อ เขาก็ประสานกันเขาก็ไม่ได้หลบเขาก็ติดต่อได้เขาก็บอกว่ากำลังหาให้กำลังหาให้นะครับ
ตัวตัวคนอยู่ที่อยู่ที่เขาพักที่ไหน
เอ่อ
คนมารับซื้อข้าวชื่อชื่ออะไร
บางบางประมาณ
รับซื้อรับผลเจ้าของร้านเจ้าของรู้เรื่องไหม มีส่วนได้เสียไหม
เขาก็มีแต่ เช่าเขาเปิดให้เช่า
อ๋อเขามาเช่าเช่าทั้งร้านเลยทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับเช่าเช่าซื้อเฉพาะส่วนที่เขาซื้อไป
อ๋อต่างหากของเจ้าคนที่ก็ซื้อต่างหากร้านน้องหอยซื้อต่างหากแยกกันสองกอง
ใช่ครับ ครับ
กองหนึ่งของของของคนเจ้าขวัญที่ร้านประจำที่ซื้อต่างหากอีกกองหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อีกกองหนึ่งแต่ละคนมาจากสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ต่างหาก
ต่างหาก
จะได้หัวเขา เอาในเมื่อเขารับนัดไปแล้วนี่ พี่น้อง
รุ่นใหญ่ครับ
บ้าน
บ้านวังยาว
บ้านบางยาว
ครับเป็นนายหน้าที่พาเขารับซื้อครับ
พอรู้ยังไงว่าเขาติดต่อเรายังไง
ติดต่อก็คือว่าทำด้วยกันมานี่ปีที่สามครับ
อ๋อเรา
สองปีแรกก็เดินเงินสดตลอดนะครับ
เขาไม่รู้จักใครให้ติดต่อเรา
ครับ
ให้พาหาเกษตรกรตามไปหายังไง
หาตาม
ตามเกษตรกรตามท้องไร่ท้องนา
ค่าเก่าก็คือผมเอาพันธุ์ข้าวจากบริษัทเขามาขายให้พี่น้องแล้วก็
เออ อืม ตัวรอบไปบ้านครบอาทิตย์มาไม่ได้ทำไง แล้วคุณไปด้วยไหม
ก็ตาม ตามครับ
ให้ไว้คุณไปคนวันวันนัด
เดี๋ยว
ใครใครเอาเงินให้เราเป็นคนจ่ายใช่ไหม
ก็เป็นคนจ่ายครับ
คุณคุณเอาเงินไปจ่ายให้เขาจ่ายตามบิลใช่ไหม
ใช่ครับ ครับจ่ายตามบิลตามลำดับที่ที่เขาขาย
ชื่อชื่ออะไรคนนี้ คนที่มารับซื้อชื่ออะไร
ชื่อไอ
นางอะไรจะได้
นางธารารินสายพันธวีค่ะ
นางธราริน
สายพันธวี
สายพันธวี กี่คนมากี่คน มาทั้งหมดสี่คน นะครับมาจากสุพรรณบุรีหมดใช่ไหม เขามาไม่หลักฐานอะไรให้ไหมนอกจากใบเหลือง
ก็จ่ายแต่ไปเสร็จไป
เออไม่ที่ถามว่า วันแรกมาขายแล้ว นัดอีกเจ็ดวันใช่ไหม ครบเจ็ดวันเกษตรกรมาคุณโทรตามมาให้มารับเงิน บางคนก็ได้ คนที่ไม่ได้เขานัดอีกวันไหน
เจ็ดตัน จำนวนเงินสามล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสิบเจ็ดบาทที่จ่ายไปแล้วครับ
เอาเงินจ่ายไปแล้ว
ครับ
ตามยอดของ
ยังคงค้างอยู่สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยสามสิบแปดบาท ครับ แล้วแล้วตอนนี้มีมียอดหลังจากที่ดำเนินการทางสภนะครับ
อืม
ติดต่อทางร้อยเวรยังไม่จ่ายครับวันที่ยี่สิบเอ็ดและก็ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ไหนเมื่อวานนี่
ครับ ยี่สิบสี่เมื่อวาน
ยี่สิบเอ็ดหลังจากที่ไปแจ้งความ
ครับ
ศูนย์ดำรงธรรมกับสภ เชียงใหม่กับโปรเจแล้วโอนมาให้
ครับ
ให้เพิ่มโอน
เอ่อบริษัทฟ้าใสโฟเนเจอร์นะครับ
บริษัทฟ้าใส ฟ้าใสเนเจอร์
ครับโฟเนเจอร์
บริษัทฟ้าใสโฟเนเจอร์
ครับ
เป็นเจ้าของ อันนี้ของของ แทนบ้านบางยาว ยังยอดค้าง ยอดรวมขายได้ทั้งหมดหกล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
แปดแปด
แปดร้อยห้าสิบห้าบาทชำระมาเรื่อยๆใช่ไหม
ชำระมาเรื่อยๆครับ
ชำระมาเรื่อยๆสามล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสิบเจ็ดบาท
ครับ ครับ
โอนมาครั้งล่าสุดที่แล้ว สองแสนบาท ยังเหลือค้างสายนี้สายความยาวอยู่ สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยสามสิบแปดบาท อันนี้ยอดยอดแรกล้าน จ่ายมาแล้ว สี่ล้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามบาท คงค้างอยู่ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพัน สามร้อยเก้าสิบสามบาทรวมไปของให้ว่าสบายว่า เอารวมยอด
แสนสามหมื่นหกพัน สองร้อยสามสิบเอ็ดบาท ข้าว ประมาณ ประมาณประมาณ
ตัวตัวเฉลี่ยนี้
ร้อยกว่าตัน
ตัว นาปัง
หน้าปังประมาณ
ตัวตัวเฉลี่ยกิโลกรัมละหกบาทถึงเจ็ดบาท
เจ็ดบาทแปดบาทครับช่วงหลังราคา
เจ็ดบาท ช่วงช่วงราคาขึ้นแปดบาทแต่ก็ลงตัวเฉลี่ยนี่เจ็ดบาทเศษ นะครับ หากความเจ็ดแสนสามหมื่น หกพัน สองร้อยสามสิบเอ็ดบาท เอาโต๊ะมึงให้ยอดประปาเลย ประปาครับที่ จบเรื่องเงินธนาคารเรียน ขอไปไม่รู้ว่าอะไร แล้วธนาคารเขาตอบว่าอะไรธนาคารปฏิเสธว่า
สิค่ายความทุกข์ของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโพธิ์ชัยได้ซ้ำไหนที่งานท่านสสสิหาทางเฮ็ดจังไหนจังสิได้เงินแม่นแม่นบ่พี่น้อง ทีนี้ท่านดำเนินคดีพ่วงไปเนี่ยผมว่า เกือบจะทั้งร้อยใช่ไหมครับท่านสสไม่ได้คืน แต่หน้าบางยาเนี่ยเขามีทรัพย์สินหมดอย่าลืมนะคนที่จะโกงคนเนี่ยเขารู้หมดนะครับช่องทางเขาก็เอาทรัพย์สินไปแล้วครับเขาโอนให้คนอื่นหมด แล้วเราจะได้ยังไง จะช่วย
ภายในวันที่สามสิบมิถุนาแต่ เขาเหตุเหตุผลของเขาก็คือว่า เขารอเงินก้อนจากที่เขากู้ธนาคารกสิกรนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ถ้าอยู่สี่ล้านเจ็ดแสนนี่ จะได้เมื่อไหร่
เอ่อภายในสิบห้าวันนี้หนูจะเคลียร์ให้จบครบทุกคนเลยค่ะ แต่ระหว่างเนี้ยหนูกำลังหนูก็กำลังไล่ไล่โอนอยู่ค่ะ
สิบห้าวันวันนี้วันที่
ค่ะจะเคลียร์ให้จบครบทุกคนเลยค่ะ
วันที่วันที่สิบกรกฎาคม
ค่ะ
สองห้าหกห้านะ
ท่านคะท่านคะหนูขอสิบสองได้ไหมคะเผื่อไว้เฉย
อ่าสิบสองให้เวลาสองวัน
ๆค่ะ
อ่าสิบสองกรกฎาคม
ค่ะ
จะชำระที่ไหนครับ
เอ่อโอนไปให้นายหน้าทั้งสองคนนะคะ
อยากเจอหน้าจังอยากทำไมไม่มาเอง
อ๋อพอดีหนูกำลังรีบอยู่เหมือนกันค่ะท่าน
จะโอนให้ใคร
แม่เพนกับเออนะคะ
แม่เพนแม่เพนอ่า โอนแม่เพนกับยุทธโอนเข้าบัญชีใคร ฮะ บัญชีใครนะ
บัญชีค่ะ
จะโอนยังไงสองคนบัญชีบัญชีเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนละบัญชีนะ
ใช่ค่ะเป็นในหน้าทั้งสองคน
นั่นนะสองคนนะสี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบบาทนะครับ ถ้าภายในวันที่สิบสองกรกฎาคมไม่โอนมาจะให้ ทำอย่างไร
ก็ดำเนินคดีได้เลยค่ะเพราะว่ายังไงหนูก็ต้องเคลียร์ให้จบอะค่ะ
พูด ติดคุกนะ
ค่ะ
ผมรู้จักดรประพัฒน์นะ
ค่ะค่ะ
รู้จักผู้ว่านะคนสุพรรณนะ
ค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ไปไหนเลยหนูก็ยังทำงานปกติอะค่ะ
อ่า
เรื่องอะไรครับ แล้วก็ ผู้รับความเดือดร้อนหรือผู้เสียหาย ได้รับผลประโยชน์ไหม
ครับวันนี้ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า ผมพร้อมด้วยสจตุลธร ขามช่วง นายอำเภอกรกฎ ในอำเภอโพชัย เจ้าที่ตำรวจสภ.เชียงใหม่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนโองและพี่น้องชาวเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน จากการนำข้าวทำข้าวนาปรังแล้วนำไปขายให้ ให้ลาน ที่อำเภอเชียงขวัญ โดยที่ มีกลุ่มพ่อค้ามาเช่าลานเพื่อรับซื้อข้าวนาปรัง กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งจำนวน ห้าสิบ ราย เป็นเงินทั้งหมด หกล้านเศษ ซื้อในราคาที่หกบาทเจ็ดบาท โดยมีตัวแทนประจำตำบล เป็นผู้ชักนำให้พี่น้องเกษตรกรไปขายที่ลาน เสร็จแล้ว เมื่อกลุ่มพ่อค้าได้รับข้าว จากพี่น้องเกษตรกรแล้ว ซึ่งซื้อขายตั้งแต่เดือนเมษายน นะครับมาจนปลายเดือนเมษายน เมื่อกลุ่มพ่อค้า ซึ่งทราบว่ามาจากต่างจังหวัดมาจากจังหวัดสุพรรณว่ามาจากจังหวัดสุพรรณบุรีข้าว มาเช่า ลานรับซื้อข้าวให้ค่าเช่าค่าช่าง เสร็จแล้วก็นำข้าวไปขายต่อ หลังจากนั้น เมื่อพี่น้องขายข้าวแล้วนี่ ไม่ได้เงินสดทันที กลุ่มพ่อค้าที่มารับซื้อได้ผัดผ่อน ขอเวลา เจ็ดวัน รู้ว่าขายวันนี้ขอเวลาเจ็ดวัน ครบเจ็ดวัน ให้ชาวบ้านไปออกใบใบใบเสร็จเอาใบกำกับสีเหลืองให้กับพี่น้องเกษตรกรไว้ถึงเวลาให้มารับเงิน นะครับบางคนก็ได้รับเงิน บางคนก็ไม่ได้รับเงิน บางส่วนก็โอนเงินผ่านตัวแทนมา ทำให้พี่น้องเกษตรกร จำนวนมากที่ขายข้าวไม่ได้เงิน ซึ่งเป็นเงินทั้งหมดหกล้านเศษณวันนี้เนี่ยนะครับ เมื่อพี่น้องได้รับความเดือดร้อนก็ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอโพธิ์ชัยคือท่านอำเภอกรกฎบุญญามิ่ง ได้ทำการสอบสวน นะครับพี่น้องก็ได้เชิญ กลุ่มพ่อค้ามาไปเจรจากัน โดยเฉพาะพี่น้องตำบลดอนโอง พี่น้องตำบลพระพา พี่น้องตำบลเกาะแก้วตำบลตลาด ของพี่น้องอำเภอเสลภูมิเชียงขวัญโพธิ์ชัยเนี่ยนะครับ แล้ววันนี้จ่ายเงินจากหกล้านมา จ่ายเพียงสองล้านเศษยังค้างเงินอยู่จำนวนสี่ล้านเจ็ดแสน เศษครับทำให้สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งทั้งที่พี่น้องลงทุนทำนาข้าว ข้าวก็ขายได้ไม่ได้ราคาปุ๋ยก็แพงนะครับน้ำมันก็แพงค่าแรงก็ถูกเหล่านี้นี่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกร ผมได้เจรจาระหว่างที่เจรจากับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับโทรศัพท์เข้ามา ในมือถือของตัวแทน ว่าจะชำระข้าวราคาข้าวทั้งหมดให้วันที่สิบสองกรกฎาคมสองห้าหกห้า เงินสี่ล้านเจ็ดแสนเนี่ยครับในที่ที่ พี่น้องประชาชนก็ ก็มีความจำเป็นว่า ในเมื่อไม่สามารถคาดคั้นได้เงินสดทันที เขาให้ความหวังว่าวันที่สิบสองกรกฎาคม ครับส่วนคดีเช็คที่จ่ายเช็คที่จ่ายมานั้นทุกคนก็ไปเรียกเก็บเงินที่บัญชีธนาคารแล้วปรากฏว่าเช็คถูกปฏิเสธการจ่ายเงินนะครับ อย่างไรนี้สี่แสนเจ็ดหมื่นนี่ ปฏิเสธการจ่ายเงินทั้งหมด ว่าเงินในบัญชีไม่พอจ่าย ฉะนั้น ทุกคนให้นำเช็คไปร้องทุกข์ไว้ที่สถานที่เกิดเหตุที่หนึ่งก็คือโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับส่วนสภ.เชียงใหม่นั้น พี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่งก็ ไปร้องทุกข์ไว้ที่สภ.เชียงใหม่ นะครับยังไงก็ตามก็ขอฝากไปถึงผู้ กลุ่มพ่อค้าที่มารับซื้อข้าวกับพี่น้องเกษตรกรนะครับเราค้าขายกันนี่เข้าใจได้ว่าอาจจะหมุนเงินไม่ทันหรืออะไรก็ตาม วันที่สิบสองกรกฎาคมให้มาจ่ายตรงตามเวลานะครับถ้าไม่มาจ่ายวันนั้นนี่ เกษตรกร จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับขอขอให้รักษาชื่อเสียงของท่านนะครับเราเป็นพ่อค้าพ่อขายนะครับ ของพี่น้องประชาชน ทุกฉบับไปขึ้นเงินบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าธนาคารได้ปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็คทั้งหมด ซึ่งเหลือมันอยู่สี่ล้านเจ็ดแสนนะครับที่ฝาก ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ช่วยเร่งรัดถ้าได้ของที่สิบสองกรกฎาคมก็ดีนะครับจะแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนถึงฤดูการทำนาปีอีกแล้วนะครับ ปุ๋ยยิ่งแพงครับ ไม่มีเงินจ่ายหนี้ที่รับมาแล้วทั้งหมดด้วย
ครับท่านสสครับมีท่านท่านถ้าวันที่สิบสองนี่เขาไม่มาจ่ายตามนั้นเนี่ยท่านสสจะดำเนินการไงบ้างครับผม
ก็ดำเนินการตามตามกฎหมายต่อไป
อืม
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ยืนยันว่า ว่าถ้าไม่มาจากที่สอง จะให้ดำเนินกฎหมายต่อไปแต่ด้วยความห่วงใยหลายคนว่าห่วงว่าจะมีการจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สิน ให้พ้นตัวหรือไม่ นั่นคือความห่วงใยของน้องเกษตรกรห่วงใยทุกคนว่าในเมื่อปล่อยให้ดำเนินคดีแล้วนี่ กลัวจำหน่ายจ่ายโอนไปอย่างไรก็ตาม ผมได้มีทีมทนาย นะครับทนายธเนศขามช่วง กับ ตำรวจสภ.โพชัยกับเจ้าที่ทนายกลุ่มทนาย นะครับเพื่อจะติดตาม ตามเอาเงินมา
ท่านครับ
ครับ
ชื่อนางสาวเพ็ญประภาพุทธชัยสงฆ์ค่ะ เป็นเกษตรกรผู้เสียหายจากการขายข้าวค่ะ วอนนายนายทุนนะคะนำเงินมาจ่ายพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้คือพวกเราเดือดร้อนมากค่ะ ทั้งค่าปุ๋ยค่าพันธุ์ข้าว ค่ายาค่ะ ค่าปั่นนา ค่าไถนา วอนเกษตรกรวอนนายทุนนะคะ ช่วยนำเงินมาให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แต่ว่า